สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club นะคะ วันนี้เรายังมาต่อกันในเรื่องของไพ่นะคะ เราจะมาสอนวิธีอ่านไพ่ Oracle ค่ะ ไพ่ Oracle เนี่ยจะแตกต่างกับไพ่ทาโรต์นะคะ ทาโรต์เขาจะมีมาตรฐาน 78 ใบใช่ไหมคะ แต่ว่าไพ่ Oracle เนี่ย ไม่ตายตัวเลย แล้วก็มีรูปแบบที่เยอะมากนะคะ อันนี้เรายกตัวอย่างมาให้ดู 3 รูปแบบนะคะ ที่ใครอาจจะเคยเห็นเราใช้หรือว่าเห็นใน TikTok นะคะ ทีนี้ วิธีอ่านไพ่ Oracle เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนิดนึงเนาะ ในทุกๆสำรับนะคะ เขาจะมีหนังสือมาให้นะคะ บอกความหมายที่ชัดเจนนะคะ หรือว่าอธิบายนะคะว่า แต่ละใบมีความหมายว่ายังไงนะคะ มีทุกๆอันเลย ทีนี้ หลักใหญ่ๆของไพ่ Oracle ก็คือจะมีรูปแล้วก็จะมีคำนะคะ บางทีก็จะเป็นแบบแค่คำคำเดียว บางทีจะมีตัวเลขด้วย บางทีก็ไม่มีนะคะ บางทีจะเป็นคำแล้วก็มีคำอธิบายด้วย เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงที่ น่าจะเป็นอันนี้ที่มีคำอธิบายยาวๆ นี่ค่ะ เขาก็จะมีคำอธิบายนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะคะ จะเป็นธาตุอะไรหรือว่าความหมายอะไรยังไง คำอธิบายชื่อไพ่ชื่ออะไรนะคะ แต่หลักๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ วิธีอ่านเนี่ย จะเหมือนกันกับการอ่านไพ่ ทาโรต์นะคะ คือ เราก็จะมีการตั้งคำถาม แล้วก็ ดูว่ารูปความหมายของ ไพ่ที่เราเปิดมา ได้อะไรนะคะ ทีนี้แต่ละอันเนี่ยเขาจะมีความเฉพาะเจาะจง ไพ่บางไพ่จะทำมาสำหรับเรื่องความรักเลยก็มี ไพ่บางไพ่จะทำมาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินโดยเฉพาะก็มีนะคะ มีแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็จะยังมีแบบ คนที่พัฒนาทำไพ่ Oracle เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดูได้เลยมีอัปเดตเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างให้ดูนิดนึงเนาะว่า ลักษณะการอ่านเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองตั้งคำถามเนาะ สมมุติว่า เราตั้งคำถามว่า เขาคิดยังไงกับเรานะคะสำหรับไพ่สำรับนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดสัก3ใบนะคะ3ใบเขาคิดยังไงกับเรา สวยมากเลย โอ้โห สีก็ยังคล้ายกันอยู่ โอเคค่ะ อย่างขึ้นมาประมาณเนี้ย ถ้าเรามองจากภาพเนี่ย energy ภาพอะค่อนข้างจะ มัน positive เยอะอยู่นะ ในตัวของเซตเนี้ยค่ะ ทีนี้ เมื่อกี้เราตั้งคำถามไว้แล้วเนาะว่าเขาคิดยังไงกับเราใช่ไหมคะ อันเนี้ย ถ้าดูจากหน้าความหมายไพ่ของใบแรกเนี่ย ก็บอกเราได้เหมือนกันว่า วิธีดูขอโทษนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ลำดับนิดนึงเนาะ เราได้รับ message มาพร้อมกันนะแป๊บนึงนะ เราอ่ะจะดูทั้งสองอย่างก็คือดูทั้งความหมายแล้วก็ดูหน้าภาพ บางทีมันดูพร้อมกันแล้ว เลยได้คำมาแบบเยอะๆในหัวพร้อมกันเลยต้องเรียบเรียงนิดนึงนะคะ โอเค อย่างตอนแรกที่เราดูความหมายเนาะ เอาแค่ใบนี้ใบเดียวก่อนก็ได้ค่ะ คือเราก็รู้แล้วว่า มันเหมือนกับว่าลึกๆแล้วอะค่ะ คุณกังวลใจ แต่ในความกังวลใจนั้นน่ะไม่มีอะไรต้องน่ากังวลเลยนะคะ Let's go surrender ก็คือแบบปล่อยวางเหอะ เรื่องราวมันจะเรียบร้อยดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเค พอยิ่งมาดูหน้าไพ่ยิ่งรู้สึก confirm เลย คือแบบ มันเป็นไข่มุกที่มีค่า คือแบบคุณรู้ตัวเองได้เลยว่าแบบ ตัวคุณโคตรเป็นคนที่แบบว่ามีค่าในสายตาของคนอื่นน่ะ มันเป็นเหมือนแบบไข่มุกเนาะ เหมือนซ่อนตัวไว้ แต่คือแบบมันมีของที่มีค่าอยู่ข้างในอะค่ะ มันรอวันที่แบบจะสว่างไสวเนาะ เห็นมีสายรุ้งออกมานะคะ รอวันที่จะเจิดจ้าแล้วก็เปล่งประกาย คนที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะ คนที่เขาเข้ามาเป็นแฟนคุณน่ะ เขาควรจะดีใจมากๆเลย แล้วคุณควรจะภูมิใจในตัวเองมากๆเลยที่ เราไม่ใช่คนที่ถูกเลือกนะ แต่ว่า เรากำลังจะไปเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกคนนะคะ เรากำลังจะไปเป็นความสุข เรากำลังจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับใครอีกคนนะคะ ตามด้วยใบนี้เนาะ creativity ถ้าจากความหมาย อันนี้มันคล้ายๆต่อเนื่องเลยเนาะ เราดูจากภาพ ภาพก็ดูต่อเนื่อง ความหมายก็ดูต่อเนื่อง หลังจากที่ปล่อยวางแล้วเนี่ย เรา อยากได้ชีวิตของเราเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เลยอะ คุณมีสิทธิ์มีอภิสิทธิ์ขนาดนั้นเลย แต่ว่าบางทีเราไม่รู้ตัวเท่านั้นเองนะคะ คือ เนี่ยมันเป็นไข่มุกเฉยๆใช่ไหม แต่พอเราเอามาตกแต่งเรามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ย มันก็จะงดงาม มันก็จะงอกงามค่ะ ตามด้วยตัวนี้เนาะ มันยังอยู่ในเซตความหมายเดียวกันอยู่คือ ปล่อยวาง แล้วก็ สร้างสรรค์ชีวิตด้วยมือของเราเอง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งมันเป็นเหมือนตัวตบท้ายอะค่ะ บอกอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าลืมว่าคุณคือซูเปอร์สตาร์นะ ซูเปอร์สตาร์ในที่นี้หมายถึงแบบ เป็นของดีเป็นของที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครสักคนนะคะ เขาเห็นคุณมีคุณค่าขนาดนั้นเลยนะแล้วเราก็อยากให้ตัวคุณเองเห็นคุณค่าในตัวคุณเองในลักษณะในแบบนั้นเหมือนกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการอ่านคร่าวๆนะคะสำหรับไพ่ Oracle เนาะบางคนก็รู้สึกว่าแบบ มันง่ายเนาะคือแบบมีภาพแล้วก็มีคำแล้วคือเราก็ตีความหมายไป แต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่ค่อยถูกจริตกับไพ่ Oracle เท่าไหร่จะบอกว่า ส่วนตัวของเรานะคะไพ่อะ บางทีจะอยู่กันด้วยกันประมาณนึงค่ะตอนแรกอาจจะแบบไม่ค่อยเข้ามือหลังๆอาจจะแบบจูนพลังงานกันได้แล้วก็คือแบบ ทำงาน ด้วยกันได้นะคะแต่บางทีอาจจะแบบ มีเป็นโมเมนต์เหมือนกันคือไพ่ Oracle นี่จะไม่เหมือนทารอตเนาะทารอตคือเขาตายตัวใช่ไหม78ใบความหมายเนี่ยถ้าแบบเปิดประจำจะจำได้แต่ Oracle คือมีเยอะมาก <laughs> เยอะมากเยอะมากนะคะ อาจจะไม่ได้แบบจำได้หมดทุกใบนะคะแต่อาศัยแบบประสบการณ์แล้วก็ ความหมายคำแล้วก็ภาพนะคะในการอ่านในแต่ละครั้งแล้วก็พลังงานที่สื่อสารให้กัน แค่จะบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจเวลาหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วเรายังรู้สึกแบบไม่โอเคหรือรู้สึกแบบตะกุกตะกักอ่านไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะเป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะลองให้เวลากับเขาดูค่ะหรือว่าบางทีอ่ะ การจับหัวข้อกับการเลือกไพ่เนี่ยโดยเฉพาะไพ่ Oracle เนี่ยสำหรับตัวเราเนาะค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าจับถูกเนี่ยการอ่านก็คือมันจะโฟลว์มันจะไหลมันจะง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้า เราก็ไม่คิดว่ามันเป็นการจับผิดแต่มันคือถ้าแบบ คือถ้ามันเหมาะเนาะมันเหมาะมันถูกที่ถูกทางมันก็จะดูง่ายแต่ถ้าแบบ ถ้าเหมือนไพ่ บางไพ่มันมีความลึกซึ้งอะค่ะเราขอใช้คำนี้เราไม่ได้รู้สึกว่ามันยากหรือมันไม่ใช่แต่คือไพ่บางไพ่ที่แบบมันมีความลึกซึ้งอะมันจะใช้เวลาในการประมวลผลแล้วก็อ่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยค่ะยิ่งมีประสบการณ์มากอะค่ะการจับไพ่ก็จะโฟลว์มากขึ้นก็จะง่ายมากขึ้นค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มหัดอ่านไพ่นะคะขอให้มีความสุขกับไพ่ทุกกองที่ทุกคนเลือกเลยนะคะขอบคุณอีกครั้งสำหรับใครที่ติดตามแล้วค่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะเราพบกันค่ะบ๊ายบาย